Me now.
เอ้าแม่นหยังไรล่ะ ว่าจังใด เอาแม่นอีหลีสมอ โอ้ยมาสร้างว่าแท้โน้มื้อนี้โน้ งานลำกะสอดแจงสิลำให้เพิ่นได้สอดแจงบ่โน้ พี่น้องเอ้ย เปิดคำสิเว้าพอ ทางบ้านโทรมา กำลังนั่งแต่งหน้าจนว่าสอเขียนคิ้วหลุดมือ ผู้บ่าวเฮา สิเอาเมียมืออื่นมือ แม่นอยู่บ่เรา คือคำเขาเว้า มา ได้ฟังชัดเจนหัวใจน้องนี่มุนปาน นางเอกหมอลำหงายต่ำร้องบ่เป็น อยู่หลังเวทีส่องกระจกดูคราบน้ำตา ที่ไหลออกมา นอกบทของการแสดง นั่งห้องไห้ ที่อยู่ใต้เวที อายมาแอบจังสี บ่สมน้องนี่ฮักแท้ พอได้รู้ข่าวปวดร้าวหัวใจอยากเห็น สิลำสอดแจง ให้เพิ่นบ่นอนน้อ ผู้สาวหมอลำมันกับพอสำนีเป็นนางเอกเด่นบนเวที ชีวิตจริงนั้นแพ้เขา บ่อยากหอดคำขึ้นเทิงรถนั่งกอดกระเป๋า จำใจยอมรับบทเศร้า ตามเรื่องราวเขาสมมุติ มา นั่งห้อง ให้ ลีอยู่ใต้เวที อายมาเฮ็ดจังซี่ บ่สมน้องนี่ฮักแท้ พอได้รู้ข่าวปวดร้าวหัวใจอย่างแก สิไล่สอดแจง ให้เพิ่นบ่นอนอ ผู้สาวหมอลำมันก็พอสำนีเป็นนางเอกเด่นบนเวที ชีวิตจริงนั้นแพ้เขา บ่อยากโหดลำขึ้นเทิงรถนั่งกอดกระเป๋า จำใจยอมรับบทเศร้า ตามเรื่องราวเขาสมมุติ
ปาด ปาดปาด